สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่งชาลแนลครับ มื้อนี้สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยสมอด โอ้ขออภัยครับพี่น้องห้วยสังเคียบ อยู่ห้วยสังเคียบ ตั้งอยู่ บ้านเราภูพานครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ ห้วยสังเคียบครับพี่น้อง เป็นหม่องท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง พุ่นก็สิเป็นเกาะกลางครับ ทางพุ่น ตอนนี้กำลังขับรถครับพี่น้องก็ขออนุญาต ก็ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ถ่าย สามารถถ่ายแบบมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งได้ครับ เพราะว่าผมขับรถ อยู่ครับพี่น้อง ก็เลย ถ่ายมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ปานใดครับ ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ครับบ่เป็นหยังครับ เพื่ออยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ผู้ทั้งนานี่ก็สิ ขึ้นไปเทิงกับเป็นวัดครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหนทาง อยู่ ตีนภูครับ อยู่ข้างตีนภู ไต่มานำ คู อ่างเก็บน้ำ ห้วยสังเคียบครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศ อยู่ ริมทางหรือว่าหนทางครับพี่น้อง ข้างหน้าก็สิเป็นสะพาน ข้างหน้าอยู่ตัวหน้าครับสิเป็นสะพานข้ามไปเกาะกลาง ไปเที่ยวอยู่เกาะกลางครับ สะพาน อยู่ตัวหน้านี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นภูครับ ทางเทิงก็สิมีวัดครับพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วครับ นี่ก็สิเป็นสะพานครับหม่องรถตู้เพิ่นจอด เป็นสะพานข้ามไปเกาะกลางครับ พี่น้อง ก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องที่บ่ได้ลง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆผมก็ไปธุระครับ ยากฟ้าวแหน่จักหน่อยเด้อครับก็บ่ว่ากันเนาะ อยากให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ บรรยากาศอยู่อ่างเก็บน้ำ ห้วยสังเคียบครับ อยู่บ้านเราภูพานครับ อยู่บ้านเราภูพาน ข้างหน้านี่ก็สิเป็นหม่องระบาย น้ำครับหม่อง ระบายน้ำออก จากอ่างเก็บน้ำครับ ครับพี่น้องสำหรับบรรยากาศอยู่ห้วย สังเคียบ ผมก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ